แต่ที่สุรินทร์เนี่ยคุณน้องท่านผู้ชมชาวบ้านหลายคนถึงแม้ว่าณตอนนี้จะกลับเข้าบ้านได้แล้วแต่ก็ยังไม่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยังคงต้องคอยสอดส่องดูว่าเอ๊ะมีโดรนของฝั่งกัมพูชาบินเข้ามาบ้างหรือเปล่า
อืม
แล้วเขาก็หวั่นใจนอนไม่หลับนะว่าเอ๊ะจะมีการปะทะรอบสามเกิดขึ้นอีกไหมนะครับไปดูหน่อยท่านผู้ชมครับประชาชนในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาที่จังหวัดสุรินทร์นะครับส่วนใหญ่เนี่ยหลายหมู่บ้านตอนนี้ชาวบ้านได้กลับบ้านกันแล้วนะครับแต่ชาวบ้านสะท้อนเหมือนกันเลยบอกว่ายังคงวิตกกังวลนะครับว่าหลังจากครบ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแล้วเนี่ยที่มีการตกลงหยุดยิงกันไม่รู้ว่ากัมพูชาจะเปิดฉากยิงรอบที่สามอีกไหมเนื่องจากว่าชาวไทยเนี่ยนะฮะไม่เคยเชื่อมั่นถึงความจริงใจของคนกัมพูชาที่ผ่านมาชาวบ้านเนี่ยได้พากันตั้งข้อสังเกตนะครับว่าการที่กัมพูชาพยายามเจรจาให้หยุดยิงน่าจะเป็นเพราะเขาจะถือโอกาสในการเสริมกำลังพลและอาวุธหนักหรือไม่เข้ามายังพื้นที่ชายแดนนะครับเพื่อเตรียมยึดคืนจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่เราเนี่ยไปยึดคืนมาตลอดแนวชายแดนในการปะทะรอบสองที่ผ่านมา รวมถึงบอกว่ามีแหล่งข่าวซึ่งเป็นคนกัมพูชาเองบอกนะครับว่า ประชาชนกัมพูชาเนี่ยที่เขาอยู่แถวแถวชุมชนโอเสม็ดนะครับที่จังหวัดอุดรมีชัยตรงข้ามกับจุดผ่านแดนถาวรช่องจอมที่อำเภอกาบเชิงเนี่ยปรากฏว่าชาวบ้านทางฝั่งนู้นเนี่ยเขาบอกคนไทยว่าทหารกัมพูชาไม่อนุญาตให้ชาวบ้านกัมพูชากลับเข้าพื้นที่นะขณะที่ตรงกันข้ามทางการไทยอนุญาตให้คนไทยกลับเข้าพื้นที่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวบ้านแนวชายแดนที่จังหวัดสุรินทร์เองพอมีข้อมูลแบบนี้ก็เลยไม่มั่นใจในสถานการณ์ในช่วงหลังเที่ยงวันนี้นะครับที่จะครบกำหนด เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ส่วนชาวบ้านที่อำเภอบัวเชษนะครับก็ร่วมกันไปหว่านแหจับปลามาหาประกอบอาหารกินกันนะครับก็เป็นกิจกรรมคลายความเครียดหลังจากผ่านเรื่องราวการสู้รบของไทยกัมพูชานะครับที่บริเวณชายแดนบรรยากาศณตอนนี้ก็ผ่อนคลายขึ้นนะครับถึงแม้ลึกๆก็เหมือนกันนะชาวบ้านที่บัวเชษเนี่ยก็บอกว่าก็ยังคงไม่เชื่อใจกัมพูชาว่าจะหยุดยิงตามที่ลงนามเอาไว้แล้วก็ต้องรอลุ้นเหมือนกันว่าถ้าครบ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแล้วจะเป็นยังไงต่อไปนะครับแต่หลายคนก็อาศัยช่วงเวลานี้ที่ตรงกับช่วงปีใหม่ร่วมเฉลิมฉลองกับญาติและเพื่อนที่บางคนเดินทางกลับมาจากกรุงเทพกันด้วยนะครับฟังจากชาวบ้านแบบนี้ตอนนี้ก็ต้องพยายามกลับมาใช้ชีวิตตามปกติแต่ก็ไม่ประมาทนะฮะ
ค่ะ อืม